เจริญสุขท่าน ผู้ฟังทุกๆท่าน ทั้งที่ท่านที่ เข้ามารับฟังใหม่เพิ่งติดตาม แล้วก็ท่านที่ติดตาม แกะดำคัมภีร์ชีวิตอยู่แล้ว ก็ เราจะมาต่อกันเรื่องของเทวดา กับมนุษย์ ซึ่ง แกะดำคัมภีร์ชีวิตได้ใช้ชื่อตอนชื่อคลิปว่า เทวดากับมนุษย์นั้น ใช้ภาษาสื่อสารกันอย่างไร ก็ได้พูด เป็น แต่พอเข้าใจในสาระแล้วก็เล่า ประสบการณ์ยกเอาบรรยากาศ ของตนเอง มาเล่าให้ท่านฟัง เพื่อที่จะได้เอา มาเปรียบเทียบ แต่ก็ยังต้องขอยืนยันกับท่านทุกๆท่านว่าโปรดฟังด้วยการใช้วิจารณญาณ เพราะว่า สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเฉพาะตนเฉพาะตัวบางคนอาจจะสัมผัสอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่ อาจจะยังไม่ได้เล่าก็ได้ นี่คือ สิ่งหนึ่งที่ ท่านควรจะทำกันนะ อยากให้พวกท่านทำ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าการถ่ายเทเรื่องราวของชีวิต มันคือการผ่องถ่าย สิ่งที่มันทำให้มันติดมันขัด ท่านสังเกตไหมว่าทำไมคนแก่เนี่ย เวลาอายุเยอะๆถึงพูดมาก จนลูกหลานบอกโอ้บ่นจังเลย ตอนเป็นหนุ่มก็ไม่ค่อยพูดอะไร พอแก่ชรามาโอ้ ผิดหูผิดตาไปหมดบ่นจังเลยบ่นจนลูกหลานรำคาญ จริงๆไม่ต้องรอแก่ท่าน บางคนเก็บกดมากนี่ นั่งกินเหล้าเฉยๆเนี่ยกินเหล้ากับเพื่อน พอ ไม่ถือว่าเมานะ เข้าสู่อารมณ์ของภวังค์แห่ง อดีต ก็จะมีการพรั่งพรูเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้หลายครั้งก็นั่งร้องไห้ให้เพื่อนปลอบ บางคนก็เก็บกดหลายเรื่องไม่ยอมพูด แล้วก็มาระบายออกในวงเล่าก็มี การระบายเป็นเรื่องที่ดีท่านทั้งหลายเพราะว่ามันจะทำให้พวกท่าน ไม่แบกแล้วก็ไม่จอมจมอยู่ ส่วนหนึ่งเลยนะ ของความ โดดเดี่ยว ของดวงวิญญาณ ก็คือการ เก็บเอาทุกๆเรื่องไว้ในใจ ไปจนถึงวันตาย พอกลายไปเป็นวิญญาณก็นั่งเศร้า นั่ง ก้มหน้า คัมภีร์ชีวิตสัมผัสดวงวิญญาณแบบนี้ เยอะมากๆคำว่ามากๆของคัมภีร์ชีวิตก็แปลว่า ต้องเคยช่วยเหลือ ดวงวิญญาณที่ แม้เขาถึงคราวตายเขาก็ยังไม่ยอมที่จะไปไหนเขานั่งก้มหน้า จะยกตัวอย่าง หนึ่งให้ท่านฟัง คนที่ถึงคราวตายด้วยวัยก็คืออายุขัยถึง พอตายแล้วก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะได้ไปเกิดเลยก็มี ก็คือพวกเขาเก็บ ความรู้สึก พอเขาเก็บความรู้สึกไว้เขาก็จะนั่งก้มหน้าแล้วก็เหมือนกับ เหม่อลอย เราพูดอะไรกับเขาเขาก็ไม่ฟัง ลักษณะของคนที่ ถึงคราวตายจะ เป็นเดินก้มหน้า เดินก้มหน้าลอยๆ ถ้าเดินก็เดินก้มหน้าลอยๆถามอะไรก็ไม่พูด หรือ บางคนก็นั่งก้มหน้า ไม่พูดคุยด้วยยังไงก็ไม่พูดนี่คือเรื่องของการเก็บอารมณ์เอาไว้ขณะที่ยังมีชีวิตแล้วก็ไม่มีการผ่องถ่าย อีกเรื่องหนึ่งก็คือการผ่องถ่ายเรื่องราวต่างๆออกมาเพื่อที่จะได้มีชีวิตใหม่แล้วก็จะได้ไม่ติดขัด แล้วก็จะได้ไม่กลายเป็นคนที่ มีปมหลัง ท่านสังเกตไหมว่าไม่ว่าปัจจุบันนี้คนจะ หาเงินเพื่อถมปมด้อยของตนเอง ถมปมหลัง ถมปมด้อย หลายคนก็มองว่าเอ๊ะแข่งสังคมหรือเปล่าบอกเขาไม่ได้แข่งสังคม แต่เขากำลัง ถมปมด้อย ทำไมเขาถึงถมปมด้อยตัวเอง เพราะเขาไม่ได้พูด เขาไม่ได้แสดงเขาเก็บกด เขาเก็บความรู้สึกเอาไว้แล้วเขาก็รอ รอวันที่เขาพอเขามีได้ปั๊บเขาก็แสดงในสิ่งที่เขาอยากทำบ้าง เหมือนกับเราเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนน่ะก็ไป แอบดูนะฉันแอบดูไม่ได้ตั้งใจดู คนที่เขาเป็นลูกคนรวยๆมีเสื้อผ้าใหม่มี รถมีอะไรก็ทำให้เกิดความเปรียบเทียบอยู่ในใจลึกๆพอโตขึ้นมาหาเงินได้หรือมีโอกาสก็รู้สึกว่าถึงเวลาฉันบ้างอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นการผ่องถ่ายความรู้สึกเป็นเรื่องสำคัญมาก คัมภีร์ชีวิตเองได้รับการแนะนำจากเพื่อน หรือเพื่อนรักต่างมิติหรือองค์คเนศวร คนมีงวงนั่นแหละ คัมภีร์ชีวิตไม่ได้บอกว่าเขาเป็นเทวดามาช่วยนะ เพราะเขาไม่ได้มาในฐานะผู้สูงศักดิ์สูงส่งหรือผู้มี ฤทธิเดชเหนือกว่าอะไรแต่เขามาในฐานะผู้เหมือนกับ คู่คิดคอยบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้แม้ในกระทั่งปัจจุบันนี้ ถามว่าทำไมเขาถึงมาบอกตอนนี้ ทั้งที่รู้จักกันมาก็ ร่วม30 ปี ทำไมเพิ่งมาบอกตอนนี้ ก็ ในปีที่มีอายุครบ53 ปัจจุบันนี้แกะดำคัมภีร์ชีวิตก็53 ปี มันเป็นเลข53ซึ่ง สหายคนหนึ่ง จริงๆเขาก็เรียก คัมภีร์ชีวิตว่าอาจารย์นะ แต่ ก็เขาคือสหายจริงๆ เขาเป็นคนที่ คอยดูแล เวลาเราไปไหนมาไหน เขาเป็นคนที่ออกหน้ารับทุกเรื่องแทนตลอด ที่กล่าวนี่ไม่ได้หมายถึงชาตินี้นะ ชาติก่อนหน้านี้ เขาเป็น นักเรียนในร้อย สามพราน รุ่นที่53คัมภีร์ชีวิต ตอนนี้อายุ53 ปี ก็ ตัดสินใจที่จะล้าง ผ่องถ่าย เรื่องราวของความ สิ่งที่ผ่านมา ออกมาเป็นนิทานสั้นจริงๆก็ไม่ได้สั้นท่านทั้งหลาย แต่ เพราะว่าเรารู้ว่าเวลาเรา ทำอะไรยาวๆ ก็จะทำให้ผู้ฟังนั้นฟังได้บางประเด็นบางประโยค เขาไม่สามารถเข้าใจเนื้อหาทั้งหมด เลยพินิจพิจารณาตามสภาพผู้ฟังว่าอ๋อ คิดว่าถ้าเรา ทำเรื่องราวที่เป็นหัวข้อประเด็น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 เป็นตอน เป็นตอนเป็นตอนที่มันสำคัญสำคัญแล้วเอามาต่อกันเอามาลงต่อกัน คนฟังเขาได้ฟังทุกเรื่องที่สำคัญเขาก็จะสามารถลำดับเรื่องได้ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้ท่านจะเห็นว่าจะมีรีลแล้วก็ช็อตรวมไปถึง TikTok ด้วย เรื่องของ นิทานสามเกลอ นิทานสามเกลอนี่ไม่ได้หมายความว่ามีคนสามคนหรือมีตัวละครสามตัวที่พวกท่านเห็นการสนทนากันของ พราหมณ์ปากแปรพราหมณ์ปากแปรก็คือตัวละครที่อยู่ในพระเวสสันดรเป็นชาวเมืองกลิงคราชเป็นพราหมณ์หนึ่งในพราหมณ์ทั้ง8แล้วก็อีกคนหนึ่งคู่หูดูโอ ที่กำลังขึ้นรถทัวร์เข้ากรุงเทพอยู่ตอนนี้ เป็นเพื่อนพราหมณ์ที่อยู่ในเมืองกลิงคราช นี่เขาก็ไปเจอเพื่อนเขาอีกคนหนึ่ง เป็นเพื่อนที่เขาเพิ่ง ขี้แตกใส่กางเกง นะก็พลอยมาเจอกัน ก็เป็น3คนพอดีบนรถทัวร์คันนั้น ที่จะเดินทางเข้าไปในกรุงเทพเข้าไปในเมือง ถามว่าเรื่องเหล่านี้นี่เป็นบุคคล3คนใช่ไหมบอกไม่ใช่ เป็นเรื่องราวของแกะดำ ที่เวลาทำอะไรนี่คือโดยส่วนตัวในโลกส่วนตัวของแกะดำนั้นแกะดำเวลาอยู่คนเดียวจะพูดคนเดียว ซึ่งถ้าเกิด พี่น้องที่รู้จักคนที่รู้จักอุปนิสัยจะรู้ว่าแกะดำ สามารถอยู่คนเดียวคุยคนเดียวได้ อย่าว่าทั้งวันทั้งชีวิตก็ได้ ทำไมถึงคุยคนเดียวได้ เพราะว่ามันมี3คนจริงๆ3คนมี4คน4คนหนึ่งเป็นกรรมการตัดสิน เราจะมี3คน แม้กระทั่งตอนที่บรรยายกับพวกท่านเราก็จะมี3คนว่า ฉันคิดอย่างนี้แกว่ายังไงฉันคิดอย่างนี้แกว่ายังไง ซึ่งแกว่ายังไงก็คือ รออารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งของตัวเองมาโต้ตอบมาแสดงความเห็นกับความคิดของตัวเอง ก็เลยกลายเป็นที่มาของนิทานธรรมะ สามเกลอ นิทานธรรมะสามเกลอก็จะเป็นการเดินเรื่องไปเรื่อยๆตามวิถีชีวิตที่ตัวคัมภีร์ชีวิตนั้น ประสบพบเจอมาบางก็เป็นเรื่องประทับใจ เรื่องขำๆเรื่องราวต่างๆอีกเยอะแยะมากมายก่ายกอง ฉะนั้นการผ่องถ่ายเรื่องราวเหล่านี้เมื่อก่อน ก็คือเล่าสู่กันฟังบางประโยคบางช็อตบางประเด็น ก็เป็นแค่ขำขันกัน แต่วันนี้ดีหน่อยที่มีช่องทางการผ่องถ่าย เรื่องราวขำๆประทับใจ สั้นๆเอาไว้แล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ด้วยก็ยิ่งดีใหญ่เพราะว่าจริงๆเราก็ต้องผ่องถ่ายอยู่แล้ว ในวัย 53 ปีของแกดำคัมภีร์ชีวิต มีเรื่องที่จะต้องทำเป็นงานกิจใหญ่กิจสูงมากก็คือการนำพาหมู่ชนทั้งหลายที่รู้จักและก็ที่ยังไม่รู้จัก สร้างสวนธรรม ที่ชื่อว่าเหมยหัวพุทธอริยทรัพย์ขึ้นมา แล้วก็สร้างมหาเจดีย์ จะเล็กจะใหญ่ไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่เราอยากจะสร้างสิ่งที่เราได้เห็นได้สัมผัสมาบ้างไว้บนโลกใบนี้ก็คือ เกศแก้วจุฬามณีที่เป็นจำลอง อาจจะไม่ใหญ่แต่ว่าแต่พอเหมาะ นี่คือความตั้งใจฉะนั้นเรื่องราวการผ่องถ่าย อะไรที่มันเป็นเรื่องการผ่องถ่ายเราก็ต้องผ่องถ่ายออก แล้วก็ถ้าหากเราไม่ผ่องถ่ายเวลาเรากำหนดสมาธิมันจะเป็นวกวน วกวน เวลาพวกท่านฟังก็อยากให้พวกท่านน้อมเข้าไปใส่ตัวเองด้วยว่าหลายคนนั่งกรรมฐานนั่งหลับตาสวดมนต์ก็ดีกรรมฐานก็ดีพอนั่งหลับตาปั๊บเรื่องเก่าๆมันจะย้อนกลับมา พอเรื่องเก่าๆย้อนกลับมามันเกิดสารวนขึ้นมามันเป็นที่มาของ หนึ่งในนิวรณ์ห้า ก็คือ ตัวอุทธัจจะกุกุจจะ ตัวอุทธัจจะกุกุจจะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นความ ฟุ้งซ่าน เป็นความฟุ้งซ่านรำคาญใจมันจะทำให้เราสมาธิสั้น ก็คือ ประกอบกับมันจะทำให้เราเกียจคร้านด้วย ซึ่ง ใช่หรือเปล่าว่าคือยุคสมัยนี้ ก็ส่วนหนึ่งถ้าเราสมาธิสั้นเมื่อไหร่เราจะเป็นคนขี้รำคาญ แล้วก็เกิดความฟุ้งซ่านง่าย แล้วก็ที่มาของความแตกแยกของชีวิตครอบครัวชายหญิง คู่รักส่วนใหญ่ก็เกิดจากความฟุ้งซ่านขี้รำคาญ เพราะอะไรเพราะว่าเรามีสมาธิสั้นในการรับฟังซึ่งกันและกัน พอเรามีสมาธิสั้นในการรับฟังซึ่งกันและกัน ก็จะเกิดปัญหาว่า คนพูดก็น้อยใจว่าคนฟังไม่ให้ความสำคัญ คนฟังก็บอกพูดเยอะจังเลยรำคาญ ก็จะเกิดเป็นโลกที่แทนที่จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วก็ร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆก็กลายเป็นว่า เป็นแง่ซึ่งกันและกันแล้วก็มองออกไปนอกบ้านคนละทาง พี่ผัวก็ไปทางหนึ่งเมียก็ไปทางหนึ่งแล้วก็ไปนำเรื่องของชาวบ้านเข้ามาเถียงกัน นี่คือปัญหาของสังคมครอบครัว ทำให้สถาบันครอบครัวนั้นอยู่ด้วยกันยากและลำบาก สามีออกบ้านก็นึกถึงแต่เพื่อน อะไรประมาณนี้เมียไปออกนอกบ้านบ้างก็ไปเอาเรื่องชาวบ้านมาเล่า เจอหน้ากันผัวเมียก็เล่าเรื่องชาวบ้าน ผัวก็คิดแต่เรื่องชาวบ้านแต่ว่าไม่ใช่ชาวบ้านที่เมียเล่านะชาวบ้านที่ตัวเองไปเช่นเพื่อนมั่งสังคมที่ตัวเองชอบเพราะรู้สึกว่ามาฟังเมียแล้วเมียก็เล่าแต่เรื่องชาวบ้าน นี่แหละคือปัญหา ใช่ท่านทั้งหลายการผ่องถ่ายอารมณ์ ท่านจะต้องทำทุกๆวัน ปกติแล้ว เราก็จะใช้การนั่ง สวดมนต์ภาวนาก่อนแล้วก็นั่งผ่องถ่ายอารมณ์คือนั่งมองเทียนไม่ใช่เพ่งกสิณนะท่านทั้งหลาย นั่งมองเทียนบ้างหรือนั่งเฉยๆนี่แหละนั่งผ่องถ่ายนั่งตรวจดูว่า มีอะไรที่หมุนเวียนเข้ามาเป็นภาพเป็นนิมิตเป็นความทรงจำ เราไม่เรียกว่านิมิตนะท่านเราเรียกว่าความทรงจำความทรงจำที่เป็นสัญญาณุปาทานที่มันเกิดขึ้นมาบ้างก็เกิดจากการฝัน บ้างก็เกิดจากธาตุที่มันผิดเพี้ยนผิดปกติเหล่านี้เราต้องปล่อยเราต้องให้เวลาเขา เวลาของโลกธาตุนะจ๊ะ เราต้องให้เวลาโลกธาตุแล้วให้เขาปรับสมดุลให้ได้ จากนั้นเราก็น้อมจิตลงอาจจะได้3นาทีก็ได้5นาทีก็ได้ ในการกำหนดเดี๋ยวเพิ่งไปกำหนดทั้งหมด เวลาท่าน ฝึกปฏิบัติใหม่ๆอย่าไปกำหนดทั้งหมด ผ่องถ่ายถ่ายทอดผ่องถ่ายแล้วก็อาจจะกำหนดเริ่มต้นแค่เราจะตั้งใจกำหนดที่108เม็ดลูกประคำถ้าใครไม่มีเม็ดประคำก็เอาข้อนิ้วนะนิ้วหนึ่งเนี่ยให้นับเป็น3 นับไม่ต้องเอานิ้วโป้งนะเอานิ้วชี้นางกลางก้อยชี้3นาง3กลาง3ก้อย3เป็นต้นชี้กลางนางก้อยนะ ท่านก็จะนับไปอย่างนี้โดยนิ้วหนึ่งท่านก็ให้เป็น3ฉะนั้น3คูณ4ก็เป็น12เมื่อท่านครบรอบหนึ่งท่านก็หยิบธูปมา1ดอก ท่านก็บริกรรมใหม่ ทำอย่างนี้ทั้งหมด9รอบท่านก็จะได้108เมื่อท่านทำเป็นประจำท่านก็ไม่ต้อง จนคุ้นชินแล้วจนชำนาญแล้วท่านก็ไม่จำเป็นต้องจับธูปอีกต่อไป ท่านก็สามารถมีประคำติดตัวท่านไปตลอดไม่ว่าจะไปไหนท่านก็สามารถมีเม็ดประคำทิพยญาณ ท่านบริกรรมอะไรในเม็ดประคำนั้นก็จะคล้องคอท่านไปเป็นมหามงคลเป็นมงกุฎ ตัวคัมภีร์ชีวิตเริ่มต้นครั้งแรกก็ใช้มงกุฎพระพุทธเจ้า เป็นการบริกรรมอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติทำอย่างนี้เป็นประจำก็จนมีมงกุฎครอบกระหม่อมจอมขวัญ วันนี้อยากให้ท่านทั้งหลายผ่องถ่ายก่อน ผ่องถ่ายเรื่องราว ในอดีตผ่องถ่ายออกไปก่อนจะเล่าก็ได้แต่ ไม่ควรจะผ่องถ่ายในรูปแบบ ประชดประชันเปรียบเทียบเปรียบเปย คืออย่าคิดว่าผ่องถ่ายเพื่อให้คนฟัง ผ่องถ่ายให้รู้สึกตัวเองรู้สึกว่าเบาจิต เฮ้ยให้รู้สึกอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าผ่องถ่ายเพื่อไปนั่งรอดูว่าใครจะแสดงความเห็นว่าเราคิดอย่างนี้จะว่าอย่างไง มันเท่ากับท่านไปเติมเต็มความหนักจิตหนักใจสร้างปัญหาภายนอกเข้ามาให้กังวลในเรือนจิตเรือนใจอีกเปล่าๆก็ สำหรับคลิปยาวคลิปนี้คงไม่ได้ตัดอีกเช่นเคย แล้วก็ขอฝากถึงท่านที่ อยากรู้เรื่องเทวดา กับมนุษย์ มันมีหลายตอนมาคัมภีร์ชีวิตสัญญากับพวกท่านตรงนี้เลยในคลิปนี้เลยว่า จะพาพวกท่านไปจนถึงสวรรค์ชั้นที่เรียกว่าปรนิมิตวสวัตตี ว่าเป็นอย่างไร จะพาพวกท่านไปดูว่าใน เขาพระสุเมรุนั้น ตั้งอยู่ที่ไหน นะ หิมพานต์ป่าหิมพานต์ ที่เรียกว่าป่าแห่งจินตนาการเป็นที่กำเนิดของสัตว์ที่ผสมกันเรื่องของฤทธานุภาพของเทพ แม้หนึ่งในนั้นก็คือนกหัสดีลิงที่นกที่มีปากเป็นช้างซึ่งก็เป็นการทำอุบายกลอุบายหนึ่งที่ ใช้ในพิธีเผาศพหลวงพ่อคูณปาริสุทโธ ซึ่งในเรื่องเล่าก็คือนกปาก เป็นช้างหรือนกหัสดีลิงเนี่ยชอบกินศพ นั่นเองก็อีกเยอะแยะมากมายฉะนั้นสำหรับท่านที่ติดตามแกะดำคัมภีร์ชีวิต ในส่วนที่ ติดตามในส่วนที่เป็นต้องการสาระนะต้องการฟังธรรมต้องการฟังประสบการณ์เรื่องราวต่างๆขอแนะนำให้ท่านติดตามในช่อง YouTube เท่านั้น ในส่วนของช่องแฟนเพจ Facebook นั้นคัมภีร์ชีวิตจะลงเฉพาะรีวเท่านั้น ก็จะลงหลักๆเลยที่ช่อง YouTube ถ้าเป็นคลิปยาว ที่ท่านจะต้องมาติดตามฟังที่ช่อง YouTube เท่านั้น ในส่วนช่องอื่นๆจะเป็นแค่รีวตัดสั้นๆแล้วก็น่าจะเป็นรีวของ เรื่องผ่องถ่ายสามเกลอเท่านั้นก็คือเป็นเรื่องราวที่เราเล่าผ่านตัวละครสามเกลอก็ขอฝาก ทักทายและชี้แจง เรื่องราวต่างๆไว้กับท่านแต่เพียงเท่านี้ในคลิปต่อไปก็จะต่อกันจากคลิปนี้จะเป็นเรื่องของ ตะโพ กับตาพุทธทั้งคู่ตกลงกันว่าจะเปิดเมืองเมืองที่จะเปิดก็คือ เมืองที่เรียกว่าเมืองแก้ว เมืองแก้วนั้นหมายความว่าเมืองบาดาลฉะนั้นพี่น้องประชาชนชาวเมืองแก้วชาวเมืองบาดาล ใครที่อยากรู้จากบ้านเมืองตัวเองว่ามีประตูเท่าไหร่มีอะไรบ้างประชากรชาวเมืองบาดาลมีกี่ชนมีกี่เผ่าก็ค่อยติดตามในตอนหน้าสำหรับตอนนี้ก็ขอ ทักทายและพูดคุยกับพวกท่านแต่เพียงเท่านี้ก่อนขอความสุขสวัสดีจงเกิดขึ้นกับทุกท่านทุกทุกคน สาธุสาธุสาธุ